2 ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนำให้ท่านสมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ คลิปนี้ก็ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับแต่ก็เข้ามาแล้วก็10งวดนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่11นะครับก็ ลองไปดูเป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขของเราก็อาจจะมีหลายชุดหน่อยแต่ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสเข้านะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ สูตรทุกสูตรก็ย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับก็สูตรของเรานะครับเลขที่ออกมานะครับ202ล่าง66นะครับเราใช้หลัก10หน่วยล่างนะครับ10หน่วยล่างบวกกันนะครับบวกกันก็ได้มาที่เลข2นะครับ2เราจะบวก2คงที่นะครับบวก2คงที่เราก็ได้มาที่6 7 8นะครับ8บวก6นะครับเราจะบวก6ทุกครั้งนะครับบวก6เราก็ได้มาที่เลข4นะครับเราก็ได้มาที่เลข4ตัวนะครับก็มี6 7 8 4นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้ หลักร้อยนะครับบวก2นะครับหลักร้อยคือเลข2นะครับบวก2คงที่เราก็ได้มาที่4นะครับ3กับ4นะครับ3กับ4เราใช้ หลักหน่วยนะครับหน่วยก็เพิ่มแต้มนะครับเป็น3แล้วก็4นะครับ3แล้วก็4นะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ4 4 6ล่าง4 4นะครับ อาจจะ รู้สึกว่าจะสับสนหน่อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราใช้นะครับดูต่อนะครับ4 4 6ล่าง4 4นะครับ เราใช้10หน่วยล่างนะครับบวกกันก็ได้มาที่เลข8นะครับ8บวก4เราก็ได้มาที่2 3 4นะครับ2 3 4บวก6เราก็ได้มาที่เลข0นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้หลักร้อยนะครับร้อยบวก ร้อยก็คือเลข4นะครับบวก2นะครับบวก2คงที่นะครับเราก็ได้มาที่เลข6 7ก็จากหลักหน่วยนะครับเพิ่มแต้มมาเป็น7และ8นะครับเราก็ได้มาที่6 7 8นะครับ เลขที่ออกมานะครับ951นะครับล่างออก63นะครับเราเข้ามาที่63ล่างนะครับ เข้ามาประจำนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่41นะครับก็เข้ามาที่14นะครับ14นะครับและต่อมาก็เข้ามาที่19นะครับ91นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่58นะครับก็เข้ามาที่85ล่างนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่89นะครับก็เข้ามาที่เลขล่างอยู่ประจำนะครับก็ไม่มีพลาดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่61นะครับ61แล้วก็79นะครับ979ล่าง61นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่ 09 นะครับ ก็เข้ามาที่เลขล่างเหมือนเดิมนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่ 43 นะครับ ก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ และต่อมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมาก็เข้ามาที่ 79 นะครับ 79 นะครับ ก็เข้ามาตรงๆนะครับ ตัวเลขของเรานะครับ คิดว่าไม่ต้องกลับเลขนะครับ เพราะว่า หลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็ยังไม่พลาดนะครับ ก็รู้สึกว่าเดินดีมาตลอดนะครับ มาดูงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราใช้ เลขที่ออกมานะครับ 603 นะครับ ล่าง 79 นะครับ7บวก9นะครับ เราก็ได้มาที่เลข6นะครับ6บวก4คงที่เราก็ได้มาที่เลข0 1 2 นะครับ2บวก6เราก็ได้มาที่เลข8นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ หลักร้อยนะครับบวก2นะครับ6บวก2เราก็ได้มา8นะครับ4กับ5ก็คือเลข3เพิ่มแต้มเป็น4กับ5นะครับ ก็ได้มาที่1 5 0 1 2 แล้วก็8นะครับ ด้านนี้ได้มาที่8 4 5นะครับ ก็เน้นๆออกมาคือ8กับ4นะครับ อันนี้ก็5กับ6นะครับ เน้นออกมานะครับ ก็ ลองดูเป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้ก็ นะครับ ก็เข้ามาก็รู้สึกว่าจะเดินดีมาตลอดนะครับ เข้ามาที่เลขล่างนะครับ ก็ยังไม่พลาดนะครับ ก็ น่าติดตามนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับ จับชุดมานะครับก็ได้มาที่ 80 นะครับ 81 82 88 นะครับ แล้วก็ 40 41 42 48 แล้วก็ 50 51 52 58 นะครับ ก็ เน้นๆออกมานะครับ 4 ชุดนะครับลองไปพิจารณาดูนะครับ ถ้า 8 มานะครับ ถ้า 8 มาก็มี 80 81 82 88 นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็มี 8 มี 4 มี 0มี 8 แล้วก็มี 4 มี 5 นะครับ ก็ ถ้าชอบ 5 ก็ มี 4 ชุดนะครับ ชอบ 4 ก็มี 4 ชุด ชอบ 8 ก็มี 4 ชุดนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ตามสูตรที่คำนวณออกมาก็ไม่น่าจะพลาดนะครับงวดนี้นะครับ น่าจะเดินต่อนะครับ เพราะว่าเดินดีมาตลอดนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ